สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเรื่องเบื้องหลังของการสร้างวัดในพระพุทธศาสนา เราจะอิงจากคำบรรยายธรรมของดรพระมหาจรรยาสุทธิญาโณที่ท่านบรรยายไว้ในงานฉลอง ห้า ปี วัดพุทธปัญญานันทารามที่แคนาดา ก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะทำไมการสร้างวัดมันถึงสำคัญในวัฒนธรรมชาวพุทธเราขนาดนี้ แล้วมันต่างกันไหมในแต่ละนิกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดในต่างแดนเนี่ยมีบทบาทอะไรกับชุมชนบ้าง
ใช่ค่ะ เป็นการมองลึกลงไปถึงรากฐานเลยนะคะ ทั้งทางจิตวิญญาณทางสังคมด้วย คือที่มาของการสร้างวัดเนี่ยมันเชื่อมโยงกับหลักพื้นฐานของพุทธศาสนาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเถรวาทหรือมหายาน
อ๋อครับ
แม้ว่าเอ่ออาจจะมีรายละเอียดต่างกันบ้างอย่างเรื่องพระโพธิสัตว์
ครับ ต่างกันยังไงครับ
คือถ้าเป็นเถรวาทก็จะเน้นว่าต้องบำเพ็ญบารมีให้ครบก่อนแล้วค่อยตรัสรู้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่มหายานบางทีก็มีแนวคิดว่าเอ่อตรัสรู้แล้วค่อยกลับมาช่วยสรรพสัตว์อีกที แต่ว่าสิ่งสำคัญจริงๆ คือเป้าหมายหลักเหมือนกันค่ะ คือเรื่องความกรุณาเมตตา
อืม
การช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์อันนี้คือหัวใจเดียวกัน
เข้าใจเลยครับ เป้าหมายเมตตาเหมือนกันนี่น่าสนใจ แล้วทำไมครับ ทำไมพุทธศาสนาโดยเฉพาะเถรวาทถึงมาเจริญรุ่งเรืองมากในแถบบ้านเรา ดินแดนสุวรรณภูมิ ไทย ลาว กัมพูชา พม่า
ค่ะ
มันต่างจากอินเดียที่เป็นต้นกำเนิดยังไง
ดรพระมหาจรรยาท่านใช้คำเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากค่ะ ท่านบอกว่าเพราะแถวนี้ดินดี
ดินดี หมายถึงอะไรครับ
ท่านขยายความว่าใจคนดีค่ะ คือพื้นฐานจิตใจคนแถวเนี้ยน่ะ เปิดกว้าง พร้อมจะรับฟังธรรมะนำไปใช้ แล้วก็ประกอบกับสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ อากาศดี อุดมสมบูรณ์ ไม่สุดขั้วเกินไป
อ๋อครับ
ท่านเปรียบเทียบกับอินเดียที่พุทธอาจจะเสื่อมลงด้วยหลาย ๆ ปัจจัย หรือที่อื่นที่อากาศแบบหนาวจัดร้อนจัดหรือกลางวันกลางคืนยาวไม่เท่ากันอย่าง阿拉สกาที่ท่านยกตัวอย่าง มันอาจจะไม่ค่อยเอื้อกับการดำรงชีวิตแบบพระเท่าไหร่
คำว่าดินดีนี่เห็นภาพเลยนะครับ ทั้งสภาพแวดล้อมภายนอกแล้วก็ใจคนด้วย ซึ่งก็น่าคิดนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วชีวิตพระยุคแรก ๆ เรียบง่ายมากเลยนี่ครับ แทบต้องไม่มีวัดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องเลย
อยู่ตามโคนไม้ บิณฑบาต
ใช้ผ้าบังสุกุล ยาสมุนไพรอย่างที่ท่านเล่าเรื่องยาดอง น้ำมูดเน่าอะไรแบบนั้น
ครับ
ข้อปฏิบัติหลักๆ ก็มีไม่กี่อย่างเองที่เรียกว่านิสัยสี่อักรินิยกิจสี่
ใช่ครับ
แต่พอคนได้ฟังธรรมแล้วปฏิบัติเอ่อเห็นผลจริง ก็เกิดศรัทธาขึ้นมา
อืม ความศรัทธา
ค่ะพอศรัทธามากๆ ก็อยากจะทนุบำรุง อยากสร้างสถานที่ที่มันดีกว่าโคนไม้ให้พระท่านได้อยู่ได้ศึกษาธรรมะสะดวกขึ้น แล้วก็เป็นศูนย์รวมของชุมชนด้วยเนี่ยแหละค่ะจุดเริ่มต้นของการสร้างวัด
ครับ
ซึ่งดรพระมหาจรรยาท่านสรุปเป็นขั้นๆได้ดีมากเลยนะคะ ว่ามันเริ่มจากสร้างใจก่อน
สร้างใจ
ค่ะ คือพัฒนาใจให้เข้าใจธรรม มีศรัทธา พอใจพร้อมก็นำไปสู่สร้างคน คือพัฒนาคนให้มีคุณภาพตามหลักธรรม
ครับผม
แล้วคนดีๆ ก็มารวมกันสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง แล้วสุดท้ายก็เลยเกิดเป็นสร้างวัดขึ้นมาเป็นศูนย์กลาง
โอ้ลำดับขั้น สร้างใจ สร้างคน สร้างชุมชน สร้างวัดนี่ ให้มุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสร้างตึก
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตึก
มันเริ่มจากข้างในจริงๆ แล้วพอมีวัดเป็นรูปเป็นร่างแล้ว บทบาทของวัดนี่มีอะไรบ้างครับ นอกจากเป็นที่อยู่พระ
โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ คือวัดกลายเป็นศูนย์กลางชีวิตแทบทุกอย่างเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ตั้งแต่เกิดผูกข้อมือทำขวัญ ไปจนถึงเรื่องแก่เจ็บตายพิธีศพทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ครับ
เป็นโรงเรียนสอนหนังสือสอนศีลธรรมมาแต่โบราณ จนปัจจุบันก็มีมหาวิทยาลัยสงฆ์
อ่าฮะ
เป็นที่ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญ ที่ท่านใช้คำว่าพักผ่อนหย่อนใจนะคะ คือมาวัดแล้วสบายใจลดเครียด
เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นที่พักใจ
ใช่ค่ะ แล้วสมัยก่อนที่ส่วนกลางอาจจะยังเข้าไม่ถึงทุกที่ วัดเนี่ยแหละค่ะ เป็นศูนย์กลางพัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชนยังไงครับ
ก็ชาวบ้านมารวมตัวกันที่วัด ใช้แรงบุญช่วยกันขุดคลอง สร้างถนน สร้างศาลา บ่อน้ำอะไรแบบนี้
โอ้โห ใช้แรงบุญเลย
ค่ะ แล้วก็แน่นอนเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ก็มีวัดเป็นแกนกลาง
บทบาทเหล่านี้ผมว่ามันก็ยังสำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะกับชุมชนชาวพุทธในต่างประเทศ
ใช่เลยค่ะ
อย่างที่ดรพระมหาจัญญาท่านพูดถึงวัดในอเมริกาแคนาดา การสร้างวัดที่นั่นก็มาจากความต้องการทางใจจริงๆ แล้วก็กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจ ศูนย์รวมวัฒนธรรมของคนที่อยู่ไกลบ้าน เหมือนที่เราเห็นภาพในงานฉลองวัดพุทธปัญญาที่มีพระจากหลายชาติแถบสุวรรณภูมิมารวมกันเลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเพื่อให้ชุมชนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ท่านก็แนะนำหลักธรรมห้าข้อที่เรียกว่าผาสุกวิหารธรรม
ผาสุกวิหารธรรมมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ข้อแรกคือ เมตตากายกรรม การแสดงออกทางกายด้วยความเมตตา เช่นการไหว้ ซึ่งท่านอธิบายความหมายการไหว้ตามตำแหน่งมือได้ละเอียดมากเลยนะคะ ไหว้พระจรดหว่างคิ้ว พ่อแม่ครูอาจารย์จรดปลายจมูก คนเสมอกันหรือผู้น้อยจรดหน้าอก
อ๋อ มีความหมายต่างกันไป
ใช่ค่ะ ข้อ สอง เมตตาวจีกรรม คำพูดดีๆ ต่อกัน สาม เมตตามโนกรรม อันนี้สำคัญมาก คือคิดดีต่อกันไม่คิดร้าย
ครับ สำคัญจริงๆครับในการอยู่ร่วมกัน
สี่ คือ ศีลสามัญญตา มีศีลมีระเบียบวินัยเสมอกัน และ ห้า ทิฏฐิสามัญญตา คือมีความเห็นในหลักการสำคัญร่วมกัน
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้ก็คือ ยืนยันเลยว่าการสร้างวัดที่เราเห็นเป็นสิ่งก่อสร้างใหญ่ ๆ เนี่ย จริง ๆ มันเป็นผลมาจากการเดินทางข้างในจิตใจ เริ่มจากจุดเล็กๆ คือสร้างใจให้มั่นคง
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ขยายไปสร้างคน สร้างชุมชน จนเป็นสร้างวัดขึ้นมา
เป็นกระบวนการที่เอ่อน่าทึ่งมากนะคะ จากความต้องการข้างใน ผลักดันให้เกิดการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ ที่มีประโยชน์ต่อสังคมจริง ๆ และถึงแม้ว่า รูปแบบวัดกิจกรรมอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยสถานที่แต่แก่นแท้ของการเป็นที่พึ่งทางใจ
ครับ
เป็นศูนย์รวมความดีงาม อันนี้ยังเหมือนเดิมค่ะ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่าในยุคนี้ที่ชีวิตมันวุ่นวายเร่งรีบ การจะเข้าวัดอาจจะไม่ง่ายสำหรับทุกคนแต่หลักธรรมที่วัดสอน โดยเฉพาะการฝึกสติ รู้ตัวอยู่กับลมหายใจเนี่ย มันจะเป็นเหมือนวัดในใจ เป็นที่พึ่งทางใจจริง ๆ ให้เราได้ยังไงบ้าง แม้แต่วันที่เราตัวห่างจากวัดก็ตาม น่าคิดนะครับ